มาได้จ้ากิน ต้มจืดแซ่บๆน้ำกัน ใส่หยังแหน่ หนึ่งแครอท สองฟัก สามผักชี สี่กะหล่ำดอง ดองเปรี้ยวไหม หาแครอทเอาไป หกหมู เจ็ดขนอน้ำมันหอยจบ เป็นต้มจืด คือเอาสมผักใส่น้ำ ต้มผักข่อยมันเปรี้ยวคักมันกินบ่ได้แล้วแม่มันส้มแห้ง ก็เลยใส่ต้มจืด พอต้มไปแล้วมันมันมันเป็นแซ่บความต้มมันผันหายจ้ะ แซ่บกำลังดี อันนี้ใส่ฟักแก่นะคะ ต้มออกมา รสชาติมันก็จะกลมกล่อม อืม แต่ขั้นตอน ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า ตื่นขึ้นมาใหม่ๆเธอก็ทุลักทุเลเลย <laughs> ทำ เพราะว่า ตื่นสาย สิบเอ็ดโมง กว่าทำเสร็จ ข้าวเช้าข้าวมื้อเที่ยงกินมื้อเดียวกัน อืม แซ่บ จับอย่างนี้เลย ต้องตักข้าวเพิ่ม